อ๋อเป็นแม่ค้า
เอาไข่ปิ้งได้ป่ะ ไข่ปิ้งไม้หนึ่งได้ป่ะ ไม่ปล่อยเลย ไหนหนูใช้อันนี้สิ เนี่ย อืม
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับ
น สำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศแปลกๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้เข้าป่า <laughs> แต่ว่าเราอยู่บ้านกันนะคะเท้าความนิดนึงว่าจากที่ลำปางเนี่ยเราย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นเป็นการชั่วคราวเพราะว่ามาทำธุระนะคะเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลเรื่องการเจ็บป่วยนี่แหละแต่ว่าเราไม่ได้ป่วยนะเรามาดูแลคนป่วยนะคะก็เลยต้องมาอยู่อย่างใกล้ชิดทีนี้ จากที่เรามีบ้านอยู่ที่ลำปางแล้วพอย้ายมาขอนแก่นเราเลยได้มา เช่าบ้านกันนะคะแล้วก็จากการที่มาเช่าบ้านเนี่ยเราก็เลือกบ้านหลังนี้เพราะว่ามีพื้นที่สำหรับให้เด็กเล่นเนาะ แต่ปรากฏว่าสถานที่เล่นของเด็กนั้นคือ ตอนนี้เริ่มแน่นแล้วนะคะ <laughs> ไม่เพียงพอแล้วนะคะ ก็ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะน้องดาหลากำลังซนเลยนะคะเราก็จะต้องมี เป็นรั้วเอามาไว้กั้นตรงบันได ฝั่งนี้เป็นมุมของเล่นที่ เก็บทุกวันก็ไม่เคยหมดทุกวันนะคะวันละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบรอบ ก็อันนี้มีตู้ที่เก็บของเล่นเก็บชั้นหนังสือ วันนี้ ได้ตู้มาใหม่เป็น ตู้ไม้เนาะป๊า
อืมเป็นตู้ไม้เป็น แบบไม้อัดอะแล้วก็ นี่ มีคู่มือมาไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ <laughs> ก็เดี๋ยวลองประกอบตามคู่มือเขา
ไปเลือกสีขาวมานะคะเพราะว่าน่าจะได้เข้ากับอของในบ้านด้วยกำแพงพื้นบ้านเนาะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ยกหน้าที่ให้ป๊าป๊าเป็นคนประกอบให้นะ
อ่า
ตอนนี้ขอพาลูกไปเก็บก่อนนะคะ Let's go knock the door knock knock
นัก นัก นักนัก
โอเค ได้เวลานอนกลางวันค่ะ ไป Get in your bed come on โอ้โหเข้าประจำที่เลย โอ้โหเด็กคนนี้มันรู้เรื่องนี่นะ Are you ready to sleep? Let's go take a nap. <laughs> Bye bye.
ป๊าป๊างงหนักมากนะคะ ตอนนี้ถึงกับต้องพักเบรก อันนี้เป็นตู้ลิ้นชักที่ สามารถทำเป็นโต๊ะได้นะคะ น้องสามารถนั่งเก้าอี้แล้วก็เป็นเขียนหนังสือที่บนลิ้นชักนี้ได้นะคะ บนตู้ได้ มุมนี้มันเป็นมุมที่มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้นะคะ คือชอบมากเลยนะ ปาชอบมาก เพราะว่าแสงมันลงนะคะ น้องดาราสามารถนั่งเขียนหนังสือนั่งเล่นตรงนี้ได้ แล้วก็เตียงนี้น่าจะมีหลายคนเคยเห็นแหละ ก็ซื้อมือสองมา อันนี้มันสามารถยกขึ้นมาเป็นโต๊ะได้นะคะ ตรงนี้ สามารถปรับเบาะตรงนี้ขึ้นมาให้สูงขึ้นหน่อย แล้วก็นั่งเขียนหนังสือได้ หรือว่าเอาไว้ เป็นมุมนั่งเล่นอ่านหนังสือก็ได้ ของก็แบบโหยวางเรียงเยอะแยะมากมาย ไม่ได้จัดเลย ก็คือตอนที่เรายังอยู่ลำปางกันนะคะ น้องดารานี่น่าจะสัก เจ็ดเดือน ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีของเล่นเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพอเราย้ายมาขอนแก่นกันเนี่ย ก็จะมีพวกของเล่นที่เสริมพัฒนาการมากขึ้นที่มาซื้อให้น้องนะคะ พวก ตัวต่อบล็อกหรือว่าหนังสือนิทานที่มีภาพสีๆเนี่ยก็จะซื้อเยอะขึ้น แล้วกลายเป็นว่าไม่มีที่เก็บ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขนอะไรจากที่นู่นมา ก็มากันแต่ตัวแล้วก็เสื้อผ้าที่ จำเป็นนะคะ พ่อบ้านก็เป็นงานช่างเป็นงานไม้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นที่จะทำชั้น เก็บของเล่นให้ลูกเนาะ ก็เลยซื้อมาอันนี้น่าจะประกอบก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ มาแล้ว เดี๋ยววางไว้มุมนี้นะคะ โอ้โห อย่างเหมาะเลยอะ อันนี้มันขนาดเท่าไหร่ปะ
ดูจากกระเบื้องก็แปดสิบเซนนี้
อืม
สูงก็สี่สิบ
แปดสิบสี่สิบ น่ารักดีเนาะ แบบว่าเป็นสีขาวๆ เหมาะสำหรับเด็ก สมมุติว่าถ้าเป็นครัวก็สามารถปรุงอาหารบนนี้ได้นะ มีเตาแก๊สมีอะไร น่ารักเลยแหละ โหโยม ลองก่อนเพื่อนเลยเหรอ ฮะ ลองก่อนน้องเลยเหรอ
มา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 ชั้นใหม่ชั้นใหม่
โอ้โห
โอ้โหเลี้ยวเลย
ไม่สนใจ สนใจขาตั้งกล้องแทน Can you open the door, honey? Yeah. Can you open? Yeah.
ว้าว โอ้โห
Go inside ไป
นี่เปิดได้สอง บานเลย
ไป go inside นี่ซ่อนแอบป่ะตรงนี้นะ
<laughs> พี่มายมนี่ก็คือ โอเคเลยนะ ยึดเลยนะพี่ยมเนี่ย ชอบไหมคะ Where's Stella? ตอนนี้มีของเล่นที่อยู่ข้างนอกนี่ก็เยอะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหนึ่งอันที่ พ่อบ้านยังไม่ได้ประกอบเนาะ เดี๋ยวรอว่างก่อนนะคะ
ทำอะไรมาก็ก็เก๊กเก๊ก
เก็บของเล่นให้ลูก
อ่า <laughs> เก็บของเล่นให้ลูก ลูกลื้อภายในกี่นาที
ตอนนี้หลับอยู่นะ แต่ว่าพอตื่นมาเจอนี่อาจจะแบบสามสิบวิก็ไปหมดแล้ว
เออ
แต่ดูแบบมันก็ดูเป็นระเบียบขึ้นนะ
เออ
อืม
เหมือนในภาพถ่ายเปล่า <laughs> เดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งให้ลูกตื่นมาดู
<laughs>
อะไรนะย่างป่า
เออ โอ้ยร้อน เอาไหมเอาสักตัวไหม
ฮะ
นี่
ปลานุ่มแท้
อืม แล้วก็มีอันนี้เป็นหม่าล่า
อ๋อชุดครัวใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไม้ละสิบบาท
ไม่ได้สิบบาท
ที่สั่งไว้ได้ละ
เก็บไว้กินเองเถอะ
เป็นเมนูไก่ค่ะ นี่ไก่ย่างวิเชียรบุรี
เหลืองเกิน
เป็น Chester Grill มาทั้งตัวเลย อันนี้สไปรท์ที่สั่งไว้นะคะ ออเดอร์ครบนะคะ
อืม
มาต่อกันด้วย โอ้โห <laughs> โต๊ะตัวที่สองนะคะ อันนี้น่าจะประกอบง่ายอยู่ เพราะว่ามันเป็นโต๊ะสี่ขา กวนจริงๆเลยคนนี้
ไม่ต้องดูคู่มือเลย
โอ้ อืม ไม่ต้องดูคู่มือเลย
เป็น เป็นแค่ พับโต๊ะแล้วก็หมุนอันนี้เข้าเลย
ว่าแต่สีมันสวยเนาะ เป็นหน้าสีขาว แล้วก็มีขาสี ไม้เนี่ย เขาเรียกว่าสีอะไรปะ
หาก็สีไม้นั่นแหละ
อ๋อ ง่ายเลยเนาะ หมุนหมุน
ทิกทอกทิกทอก เออ ไม่รู้อะไร ไม่รู้ไม่รู้ สูงไปเปล่า
อืม ไม่สูง แต่ต้องลองนั่งกับเก้าอี้จิ๋ว โอ้ น่ารักจัง อ๋อ Wow, look at you.
อ่ะ
No, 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 no. Not for climbing. Get down, honey.
ปีนไม่ได้ค่ะโต๊ะปีนไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ทำไง โต๊ะปีนไม่ได้ค่ะ
ก็จะปีนอยู่ดี ยังไงก็จะปีนอยู่ดี
Can you sit down please? ปึ๊บ
โอ้โห
นี่
กลายเป็นโต๊ะเขียนหนังสือเลย ว้าว ตัวนี้เอาวางไว้มุมไหนดีเนี่ย อ๋อ เออ เออ ดีดี เป็นไอ้นี่นะ โต๊ะสำหรับลูกค้า ตรงนั้นเป็นที่ทำอาหารนะคะ ตรงนี้ก็ให้คนนั่งกิน โอเค Yeah. นั่งไหมคะ Sit down.
รับอะไรดีครับ เอาลูกค้าเข้าครัวซะละ เอามีอะไรมาขาย มามา มีอะไรมาขายนะ น่ะ
อ๋อ เป็นแม่ค้า
ขอไข่ปิ้งได้ป่ะ ไข่ปิ้งไม้หนึ่งได้ป่ะ อ่ะ ไข่ปิ้งเนี่ย ไม่ใช่ ต้องไม่ขายซะแล้ว อืม ดูบอกมานั่งตรงนั้นนะ เห็นไหมนะ เขาใช้ยังไงตัวเองปีนอย่างเดียวเลย นะ โซนใหม่ แม่ลูก
fifteen บาท
<laughs> อันนี้สองตัวนี้กี่บาทอะมะ
น้ำน้ำน้ำ
ซื้อมา
โอ้ไม่แพงนะ อันนี้สามร้อยกว่าบาท รวมค่าส่งก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ อืมสองสามร้อยมั้ง
อ๋อ
อืม ไม่แพงนะ
เออเผื่อมีคนอยากได้
<laughs>
เดี๋ยวทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ เผื่อใครแบบ อยากได้ไปทำเล่นกับลูกบ้าง <laughs> เก็บของได้โอเคอยู่นะ แล้วก็
ใช่
โต๊ะก็ดีอยู่ เมื่อกี้ลูกปีนขึ้นมันก็ไม่หักนะ เป็นเกลียวแบบเกลียวเหล็กนะฮะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ One two
One two บ๊ายบาย
three <laughs> บ๊ายบาย